ฮะ frame rate หกสิบ
นะ
เพราะว่าอยู่ในยาน ถ้าออกไปเล่นข้างนอกนี่จะเหลือเท่าไหร่
อยู่ในยานแล้วอืม
เอาหูกระต่ายหายไปแล้วไม่
ออกไปข้างนอกนี่ หมูป่า
ตอนนั้นผมเข้ามาเล่นช่วงใกล้อีเตอร์พอดีมั้งครับ
หมูก็ตายหาย
เลยมีหูกระต่ายใส่ได้
โอ้โห เดี๋ยวผมขอลอง control ดูก่อนจำไม่ได้แล้วเล่นยังไง เจชิปอ๋อ
อ๋อ หายไปแล้วจริงๆด้วย
นี่ ของที่สร้างไว้เป็นชาติแล้วยังไม่เอา ยังไม่ได้ไปรับเลย
ยังไม่ได้
นะครับ
<laughs> ของที่คราฟไว้
เอากล่องแป๊บ ค้าไว้เป็นชาติแล้ว นี่ เอามา
อืม อ้าว อ๋อ Playing solo mode Friend only ละกันจะได้ไม่แหลก
คุณเมย์ครับขอชื่อหน่อย
ครับผม ผมชื่อนี้
เดี๋ยวจะ add add เพื่อนไป
ผมชื่อ ที ซี Bear
พีซีแบร์โอเค
เขาใช้คำว่าคูมะไม่ได้เกมหาเป็นคำหยาบ งงเลย
หมีเนี่ยนะ คำหยาบอ๋อ
คูมะอ่ะ งงเลย
โคตรเทพ หมีถึงเป็นคำหยาบนะครับ อย่างสุดยอดมาก
ผมนี่อึ้งไปเลย
ส่งไปละ
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวกดผิด กดไม่เป็น ลืม Friend pending อ่า เอ่อ กด accept friend อ่า
แป๊บนึงครับมัน
ชวน ชวน ชวน
ผมใส่ อาวุธอะไรของผมอยู่เนี่ย แป๊บนึงนะฮะ
ครับ
ผมนี่งงเลย
เดี๋ยวผมเล่นตัวนี้แล้วกัน เป็นไก่สนาม
ไก่สนาม
<laughs>
มันผม
ไป เลยนะครับ ก็สวัสดีครับทุกคนอยู่ผมดิซีคุมานะครับ ตอนนี้อยู่ในเกม Warframe กันอีกแล้วนะครับผม
อ๋อ
ก็หลังจากที่
นะฮะ หลังจากที่ง่วงมานาน
<laughs> นะครับ ก็เลยหาเกมเล่นกันนะครับ
แม่งอะไรก็ไม่รู้
ตอนนี้อยู่กับคุณ
ครับ
คุณ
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 ผมเป็นใครวะ
ผมเป็นใครบ้าง <laughs> อยู่กับคุณปลื้มนะครับ
โอ้ยแป๊บนะฮะ ครับผม อ๋อ แป๊บนึงนะผมเอาอาวุธอะไรมาใช้วะเนี่ย
เอ๋คุณปลื้มไปปรับที่อาร์เซนอลดิครับ
โอเคฮะมีแค่อันเดียวมั้งรู้สึกไปเถอะ <laughs> ช่างมันเถอะ
<laughs> เดี๋ยวผมปรับแสง skill ก่อนดีกว่า สีฟ้าน่าจะแจ่ม โอเค นี่เราจะไปที่
อ่าเป็นสีเดียวกันด้วย
ยานผมเอง
ไปไหนครับ
ไปที่โลกนะครับ ไปทำภารกิจ ไปเอา เอ่อ segment นะครับ มาเปิด ดูลิ้นพันดาว ดาวต่อไปนะครับ
แยบ
<laughs>
เกิดอาการลิ้นพันนะ
อู้คุณปื้มเห็นยันผมขยับไหมอ้าว
เงี้ย
ไม่ทัน
เห็นนะเห็น นี่ไง
จู้
ผมยังโหลดอยู่เลยครับ
แมปภารกิจไฮแจ็คนะครับ
ผมว่าเป็นที่เน็ตผมนั่นแหละรู้สึก ไอแจ็ค
เดี๋ยวก็มาครับ
แจ็คสูงอะครับ
หืม แจ็คสูง แจ็คผู้ฆ่ายักษ์
อืม อุ้ย กดโดนอะไรวะ
คุณปื้มมายังอะ
ผมโหลดอยู่ครับ
โอเคครับ ผมยืนรอ
เห็นยานผมบอก
อ่า มาแล้ว เลเซอร์เลมันอะไรอ่านว่าอะไรนะคุณปื้ม
ผมก็ไม่รู้ครับ
เอากำ
ส่วนใหญ่คนตั้งชื่อจะไม่รู้ชื่อที่ตัวเองตั้งครับ
โอเคครับ
ตั้งไปงั้นแหละ
จะเลือกรับดี อ๋อ คุณปื้มใช้ปืนบาทอนป่ะครับ เอ๊ะ ไม่ใช่นี่
ไอ
อ๋อ
ไอทีเบลอนนะฮะ
อ๋อก็แรงอยู่นะ
น่าจะใช่ อืม
เออ นี่ภารกิจไฮแจ็คนะครับมาบุก
คือหาปืน
กูกิเนียกันอีกแล้ว หาปืนอื่นไม่เจอเหรอครับ
ครับ
กำ
เหมือนปืนจะหายไปไหนไม่รู้เยอะแยะเลย
เพอขายไปหรือเปล่า
เปลี่ยนอาวุธยังไงฮะ มันเปลี่ยนอาวุธยังไงครับลืมไปแล้ว
เปลี่ยนอาวุธยังไง กด กด กดอะไรวะ ลืมเลย
เอากำ
กดอะไรเปลี่ยนอาวุธ เอากด F ครับคุณเบิ้มกด
นี่มันปืนอะไร
F กด F
อ๋อแล้วนี่มันปืนอะไรเนี่ย ไม่มันดมแนม อุ้ย
อันนี้ปืนพกนี่คุณปื้ม ก็แรงอยู่นะ
ครับ
ถ้ากด F ค้างมันจะถืออาวุธจีใกล้
โอ
เชื่อเชื่อโอ้
โอ้เค
ตีมันติดเผือกตีเหงือกติดฟัน แต่คุณปื้ม
กดอะไรตีครับผมกด
กด E ครับ กด E
อ๋อเมื่อกี้ผมกดคลิกคลิกซ้ายรัวๆเลย อ๋ออีตี
<laughs> คลิกซ้ายมันจะชาร์จ มันจะชาร์จพลังนะครับ ทำให้ตีแรงขึ้นแต่เสียมานา
โอเค
จื้อ
แป๊บหนึ่งครับผมเป็นไก่เป็นไก่สนามแทนแล้วเนี่ย
<laughs> ไม่เป็นไรครับ เกมนี้มันตอนนี้เล่นไม่ยาก
ถ้าใครเขายิง
ถ้าถืออาวุธตี
ใครเขาเกาหลังผมตลอดเวลาเลยครับ
<laughs> ถ้าถืออาวุธตีใกล้อยู่แล้วกดคลิกขวามันจะกันกระสุนได้นะครับ
โอเคฮะ
เงียบ เดี๋ยวผมแฮกก่อน เดี๋ยวมันแจ้งเตือนเรา จึ๊บจึ๊บจึ๊บ เอ๊ะ เรียบร้อย
แจ้งเตือน Facebook
แจ้งเตือน Facebook
ตึดึง ตรง ผมหา minimap ไม่เจอฮะหรือว่าไม่มี
minimap อยู่ซ้ายบนไม่ใช่เหรอครับ
อ๋อนี่ไงเจอแล้ว โอ้โหผมเป็นขวาล่าง เจอแต่เลือด
<laughs>
นี่ผมไปไกลสนามจริงๆนะเนี่ย
ไม่เป็นไรครับแหม ผมก็เวลน้อยอยู่
ไม่เล่นนาน
ยิงไม่โดน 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 โอ้ มันตี มันตี โอ้โห มันตีแรง โอ้ เจ็บ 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 คุณปื้มเป็นแอมเบอร์นี่ครับ
ครับ
แอมเบอร์
skill นี่ใช้ยังไงนะฮะผมลืม
กำลังจะบอกแล้วว่ากดหนึ่งสองสามสี่ให้ skill <laughs> แต่จริงๆแล้วคุณปื้มน่าใช้สีส้มนะ มันเข้ากับตัวดี
ครับ
ใช้สีฟ้านี่เหมือนกับเป็น skill น้ำเลย
ผมชอบสีฟ้า
อ๋อ อ่าอะไรครับ
อ๋อปลาโอเคโอเค
กดคลิกเมาส์กลางก็ได้มั้งครับ
เฮ้ยใครเขาเกาหลังเราอยู่อีกแล้ว แป๊บนึงนะฮะเหมือนมีคนเกาหลังอยู่
กด <laughs> กด scroll เมาส์ก็เลือก skill ได้ครับแล้วกดคลิกเมาส์กลางก็ได้
โอ
อื้ม ก็เดี๋ยวต้องไปทางนู้นครับ
มีอะไรเนี่ย
อันไหนอะครับ
ไอเนี่ยครับ มีฟันแปลกๆเหมือนไม่ใช่อันที่ผมใช้อยู่เลย
อ๋อเป็น skill การใช้ เป็น skill ท่าครับเออจริงๆแล้วไปอีกทางหนึ่งครับคุณปื้ม
อ้าว โอเคครับเหมือนจะกลับมาทางเดิมใช่ไหม
<laughs> ดูจุดสีเหลืองนะครับ
เหมือนจะหลงทาง
<laughs>
อืม
minimap มันจะงงๆนะครับคือมันค่อยๆบอกไปอะครับ บอกบอกทีละหน่อยบอกทีละหน่อยคือเราวิ่งไปถึงเนี่ยปุ๊บแล้วมันจะจะย้ายที่ไป เห็น minimap ไปครับ
อืม
นั่นแหละครับ
เห็นฮะ
มันอยู่ไหนกันเนื้อ
ผมอยากเชือดไก่แล้วครับ ไม่มีไก่ไหมให้เชือดเลย โอ้โหเพียบเลยอือสเตล
<laughs> ฮึบเก็บของลงครับลงลงลง
ลงออ
มันจะเห็นลูกศรนิดๆนะครับ
นี่ดาว
ว่าว่าขึ้นหรือลง
นี่ได้ฮะ
อะไรนะครับ
นี่ดาวไหนครับ
อันนี้ยังโลกอยู่เลยครับ
ผมไม่ได้ดูตอนที่เข้า โอ้
ดาวโลก
สวัสดีชาวโลกเรามาเพื่อเป็นมิตร
<laughs>
อืมขอไป
เอาโดนแจ้งเตือนอีกแล้ว ตึงดึง
ใครเขาแจ้งเตือนเราตลอดเลย ดึง
<laughs>
ผมว่าผมไปดาวไกลๆผมตายแน่นอนเลยเลย ยืนเป็นเป้านิ่งให้ยิงเลย
จริงๆแล้วเราก็ยืนบู๊ได้อยู่นะครับแล้วก็รอเกาะลี
ฮะ
จุ่ม จุ่ม เอ๊เจอแล้ว จิบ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 
แวบ มันจะโดดเลย
<laughs> นี่นะครับเป็น nav segment นะครับจะพาเราไปถูดาวเมอร์คิวรีได้
ยิงทิ้งแม่งเลย
ใจเย็นๆ <laughs> ดีนะผมเก็บทัน โอเคครับ ไปทางไหนแล้วเนี่ย มันไม่บอก
อืม มันผมไปตากล้องให้คุณหมีแล้วกันนะคุณหมียิงไปเดี๋ยวผมถ่ายภาพให้
อ้าว <laughs> โอเคครับไปเร็ว
แวบ
เอ๊ะมันมีอ๋อมีมอน
อ่ะ
เอ้ยเอ้ยผมโดนผมโดนเงามืด ครอบงำ
โดนอะไรหรือ เอ๊ะ
เป็นเนื้อเรื่องอะครับโดน
อ๋อคัดคัดซีนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ๋อ ไอ้ลุงนะปูปูป่ะครับ
ใช่ครับ <laughs> ลุงนะ เดี๋ยวก็ได้ไปฆ่าลุงแล้ว
ผม อยากให้ลุงเข้าไปรักษาสิวมั่งนะฮะ รักษาใบรอยย่นบนใบหน้า
<laughs> คุณปื้มขึ้นมายัง ปื้มอ๋อโอเค
อยู่ข้างหลังคุณหมีอะครับ เออ
อู้
นี่เดินไปเป็นตากล้องให้จริงๆเลยเนี่ย
อ้าวกำ
ไม่ได้ยิงอะไรเลย เออ
<laughs> เออเราผมว่าเราวิ่งผ่านไปเลยก็ได้ครับ
ตอนนี้เราดูคุณหมีปัดไปนะครับ
คุณปื้มยืน <laughs> เดี๋ยวคุณปื้มวิ่งนะเดี๋ยวผมกด
โอเค
skill เร่งความเร็วให้ วิ่งผ่านไปเลย
โอ้
หมดแล้ว ไอ้ผมได้ skill ใหม่แล้วนี่หว่า skill อ๋อ skill สร้างโล่ นี่เราไปเหลืองๆก่อนแล้วกันครับ ลงเลยครับ
คือทางไหนวะ
ลงอีกครับ ลงอีก
อ๋อ
ตืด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 
อารมณ์เหมือนกระโดดติดอะไรสักอย่าง
<laughs> ยิงมัน ยิงปะ เอ๊ะมันให้ยิงหรือเปล่านะ
น่าจะยิงใช่ไหม หรือซอยฮะ
อ๋อยิงครับยิงยิง
ผมไม่ผมไม่ถามนะครับ ไม่สนด้วยว่าพ่อเขาจะทำงานอะไรผมยิงหมดอื้อ
<laughs>
อื้อ
ปาคุณนายใส่รัวๆ อื้อ เอ๊ะเหลืออะไร ยิงไอ้ตรงเหลืองๆมันนะครับ
เดี๋ยวฝั่งนี้อันหนึ่ง
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยฮะ
ไปเลย
เหลืออีกอันหนึ่ง
หมดแล้วครับคุณปื้ม
เรียบร้อย
ไปเลย
งั้นก็กลับบ้านกันนะครับ
ครับกลับบ้านครับ
กลับไปดูเดอะสตาร์
จะไปเป็นดาวโดดเด่นอยู่บนฟากฟ้า ไม่ใช่
อ๋อ
ยิงไม่โดนเลย นะครับโกยกันดีกว่า skill ผมทำให้ตีเร็วขึ้นด้วยนะครับ
โอเคกลับบ้าน โอ้คุณหมีเล่นตัวอะไรฮะ
เล่นโวลครับโวล
อ๋อโว
อ่ามากดประตูครับคุณปื้ม กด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 
อารมณ์เดียวกันเลยที่เรนวิวเลยนะครับแบบเพื่อนกวนตีนไม่ยอมกดอะไรเงี้ย
<laughs> เกลียนมาก
เนี่ย
กดเร็ว
กดปุ่ม X ป่ะครับกดปุ่มอะไรฮะ
ใช่ครับ X ครับ X กดแล้วครับ กดแล้วกดแล้ว มันจะดีเลย์กันนิดหน่อย คุณเพิ่มให้ skill นั่นก็ได้นะ คุณเพิ่มมีถึงหนึ่ง skill สี่เองครับ
ถึงแล้วครับ
อ๋อ skill สี่รู้สึกว่าจะสร้างเป็นแบบ firewall หรือเปล่า
ผมปาเล่นดีนะ ใช่ฮะ
<laughs>
เป็น อือ
ผมสร้างโล่ได้เฮ้ยจ้ะ กันกระสุน
โดดงับ
ผ่านเร็ว
โอเค
ได้นิวโหลดมาหนึ่งอันด้วย
อ้าวมัน drop มาจากอันไหนรู้รู้สึกมันหายากใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับนิวโหลดอะไรยาก <laughs> ที่ดาวโลกมันก็มี drop นะครับแต่ปกติไม่ค่อยได้
อยู่ๆได้เฉย ได้เฉยเลย
เอาละครับ เราจะเปิดดาวต่อไป ทุบใส่เครื่องเข้าไป
ต่อไปนี่ดาวอะไรครับ ให้มาป่ะ
ทึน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 เมอร์คิวรีครับ
เอาไปตัวรี่
เราจะไปฆ่า
ข้ามดาว
กัปตันวอกันนะครับ
กัปตันหน้าปุก
<laughs>
ไปดาวไหนต่อครับ
ไปเมอร์คิวรีครับเมอร์คิวรีนี่มันดาวอะไรนะพุธ
คุณหมีเลือกเลย
หรือเปล่า
เมอร์คิวรี
หรือศุกร์
เมอร์คิวรี
เอ๊ะ เอ๊ะ
นะช่างมันเถอะ
เอ๊ะ <laughs> เป็นดาวเมอร์คิวรีแล้วกันนะครับ
เออ
ตามนั้นเลยครับ
ครับ เลือกเลยครับ
เลือกแล้วครับเรียบร้อย
อ้าวทำไมมันไม่ขึ้นให้ผมอ่ะ
อ้าว เดี๋ยวผม start timer เลยแล้วกัน
ไม่ขึ้นให้กด ready ครับ
กำเลย
โอเคฮะ
ว่าคุณปื้มไปได้ปะนี่ น่าจะไปได้นะ
ไปได้ครับผมมีเมอร์คิวรีแล้ว
อืม เริ่มเลยสี่สามสองหนึ่ง ลุย
อ้าวไปแล้ว
นะครับ จู้ขับยานเล่นนะครับ จู้
ผมว่าเน็ตผมมันเน่าแง่เลยเนี่ย
จู
รู้สึกมันจะโหลดช้าแปลก
้ <laughs>
ๆอ๋อย
มาที่โทสโตสอะไรนะโทสโตส Faction กรีเนียนะครับเจออีเนียอีกแล้วภารกิจคือ Assassination นะครับก็คือสังหารนั่นเอง
รอบสังหารใช่ไหมครับแต่เราไม่รอบครับไปเข้าไปหน้าประตูหน้าเลย
ไม่รอบครับบู๊เลย <laughs> โดดลงข้างล่างเลยครับคุณปื้มเอ๊ะไปทางไหนวะทางนี้ปะ
เจ้าอยู่ไหน
เฮปหาทางนี้ด้วยโอเค
โดดไปแล้วครับ
ไปเลยเราจะถ่ายคุณปื้มบ้างนะครับให้คุณปื้มบู๊
นะ
ผมเป็นสาย support
แป๊บครับ ขอสปอร์ต เฮ้ย
<laughs> คุณปื้มตกไปแล้ว
อืมตัวบูลงไปข้างล่างเลยครับ ลงไปอาบน้ำเล่นที่ลาวาเลยฮะ
คุณปื้ม เป็นไฟเหมือนกันไงไอ้โดดผิด
เอ๊ะทางไหนวะ
เอาเดี๋ยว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 
เอโอ
ด้านนอก โอ้ยโดดผิดไปใหญ่เลยเดี๋ยวเดี๋ยวฝีมือตกแป๊บหนึ่ง เอาค่อยๆเดินแล้วกัน ฝีมือตก
ครับ ผมว่ามันมีทางเดินข้างในอยู่นะฮะ
ใช่แล้วผมพยายามจะไต่กำแพงอยู่ไงครับไม่เป็นไร เดินอะ
ไปกำแพง
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ stealth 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 อือ
อืมไม่ตรงไม่เตวแล้วครับอืม
<laughs>
สวัสดีครับเรามาฆ่าคุณครับอือ สวัสดีจ้า สวัสดีนะเราเองอือ
อ้าวตึงดึงแล้วตึงดึง
แจ้งเตือน เป็นบุ๊กแจ้งเตือนมาแล้วครับ
<laughs> กดก่อน กดโอเคครับเรียบร้อย จึ๊บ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 ตึ๊บเฮ้
จะจะดื้ออือ
ตึ๊ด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 
ตืดตืดอืมรู้จักเพลงนี้แสดงว่าต้องมีอายุพอควรนะ
เอาละครับ ได้ยินจะเข้ามาอีกทีนึงอะไรอย่างนี้เออ
อ๋อนี่จริงแล้วเราอายุสิบสองกันเองเนาะ
นั่นสินะครับ ผมก็เป็นแค่เด็กเกรียนธรรมดาเท่านั้นแหละเออ
สิบเอ็ดสิบสอง อือ
final กันเลยทีเดียว
อืม มันเปลี่ยนไอ้ไอคอนของแล้วครับผมเห็นแปลกๆใช่ไหม
ไอคอนคืออะไรล่ะครับ
ไม่ไอ้นั่นนะฮะไอ้มานาที่เท้าครับ ตอนแรกมันเป็นรูปวงกลมสีฟ้าเนี่ย
อ๋อใช่ใช่ใช่มันเปลี่ยนเป็นเป็นเหมือนหลายๆเหลี่ยมใช่ไหมครับ ตอนแรกเป็นลูกกลมๆธรรมดาธรรมดา
ครับ ปรับให้มันเยอะขึ้น
เอ๊ะเอาเจอแล้ว กัปตันวอ
อ้าวสวัสดีครับ ให้ดูหน้าใสขึ้นนะ
เขาบอก I send you to die ฉันจะฆ่านาย นะจู
สวัสดีครับกัปตัน
โล่ผมกันกัปตันวอร์ด้วยนะ
ผมมาเก็บคุณคุณแล้ว
ไอ้ท่าแรงๆของกัปตันวอร์ อ่านี่เป็น skill คุณปื้มนะครับเป็นกำแพงไฟ แม้จะไม่ค่อยเห็นก็เถอะนะแต่คือไอ้นี่คือกำแพงไฟ
ไม่รู้
เป็น skill ของเอมเบอร์นะครับ
กำแพงไฟสีฟ้าด้วย
<laughs> ไฟฟ้านั่นเองนะครับ
เป็นไฟสีฟ้าครับ อืมไฟฟ้า ฮะ
<laughs>
อุ้ยนี่ไงไฟฟ้าของจริงครับช็อตมาเลย
ช็อตมานี่โอ้ยโอ้ยมานาหมด โอ้ตาย
โอ้ยโอ้ยโอ้เกาะเกาะเกาะ
เอี้ยว เอา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 
หนีก่อน
ใจเย็นสิพ่ออุ้ย ใจลม
ดูดูมันยิงดูมันยิงอย่างโกง ยิงจังเลยเนี่ยนี่ก็ยิงจังเลยยิงจริงๆยิงจังเลย
ๆนี่นี่ก็ยิงจังเลย อ้าวปืนกระสุนหมดโอ้ชิต
ผมมาเก็บมานาก่อน เพิ่มสู้ๆอยู่ระยะไกล
อืม อ้าว กัปตันหายไปแล้วครับอ๋อนี่
support support กัปตันอยู่บนนั้น
อืมอ้าวผมลอยมาข้างนอกเลยเลย
เอากำ
ผมบินออกนอกอากาศไปแล้ว
ยิงหัวมันเอ้ยมัน warp มัน warp อ๋ออยู่นู่นอยู่นู่นโอเค
สวัสดีนะ
เอ้ยโหมันปาลูกมา
วาร์ปเหรอวาร์ปเหรอตัวเอง
ช็อตเลย
เฮ้ย
เฮ้ยต้องต้องตีมัน
หายไปไหนแล้วครับ
มันมันทำเหลืองๆอะครับคือมันมันรีเลือดแล้วก็เรียกพวกมา
อ๋อ
เฮ้ย
มีเลือด
โดดไปบุอือ
มีเลือดบ่อ
โอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ผมตายแล้ว
ไอ้ตัวนี้มันดอกอะไรฮะ
โอ้ยโอ้โหปื้มแบบเป็นลม
เอ้า เป็นลมเอาสิ
ช่วยผมด้วย
ผมจะทำไงดีคุณหมีอยู่ไหนคุณหมีอยู่ไหน
กด คุณผมอยู่ตรงนี้นอนอยู่ในคุณปื้มไม่เห็นเหรอ คุณปื้ม
อ๋อไม่เห็นฮะ
<laughs> ผมไม่เห็นนะแต่เหมือนเดินหนีไป
หิวแป๊บ เดิน
thank you ครับ
เดินผ่านเลย
<laughs>
คุณหมีหาย เออเอา
ก็ถ้ามีเพื่อนตายนะครับคุณผู้ชมก็กด
แล้วกัปตัน
E ใส่นะครับกัปตันตายไปแล้วครับ กด E ค้างนะครับผม
อ้าว ตายแต่เมื่อไหร่ผมไม่เห็นรู้ตัวเลย
เออคุณปื้มปล่อย skill ค้างไว้มันโดนไฟตายครับ
อืม
นะครับ ก็ถ้าเพื่อนตายนะครับคุณผู้ชมกด
จืด
E ค้างนะครับก็เป็นการชุบชีวิตถ้าชุบไปหลายคนก็
อันนี้ทำอะไรต่อฮะ
ก็เร็วขึ้นนะครับเออในคำพูดอยู่ <laughs>
ครับ
เออไปจุดเขียวๆแล้วครับจบแล้วภารกิจ
ไอ้ไอ้ อ้าวหมดแล้วเหรอ
ครับภารกิจเราคือสังหารไงครับสังหารเสร็จแล้วก็ไป
อืม ไม่ ไม่เฟี้ยวเลยอือ
<laughs> เฮ้บ ฮึบ แฮบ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  มีใครอยู่บ้าง รู้เงียบจังเลยอ๋อกดประตู กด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 
อ่า เลออน กดประตู อารมณ์เดียวกันเลย Resident Evil
<laughs>
เลออนเที่ย
ปื้มข้างหลังเข้าหลังเข้า
เลออน อือ ผมกำลังฟันใครอยู่ก็ไม่รู้ครับ
ตายแล้วครับตายแล้ว
มีฟันซ้ำแล้วกลัวเขาไม่ตาย
They spotted you อะทำไมกระสุนผมไม่ชาร์จละเอ้าทำไมอ๋อก็ลูกธนูหมดแล้วกำ
ธนูหมด
ธนูหมดสต็อก
กำเบย
ฟาร์มก่อนฟาร์มก่อน ขอลูกธนูหน่อย
ตามเก็บของก่อน รู้สึกผมไม่ใช้ปืนเลยนะรู้สึกเนี่ย
ไม่มีเลย
กระสุนไม่ลดเลย
<laughs>
เดี๋ยวผมคิดไปเองว่าผมใช้ปืน หรืออะไรยังไง
เห็นคุณปื้มไล่ฟาดบ่อยอยู่นะ เข้าไปบูแทนแล้วกันอื้อ
นี่ปืนอะไรเนี่ย
ฮึบจะ
มันคือปืนอะไรครับเนี่ย
ฮึบจะ ไหนครับโอ้จะตาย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 โอ้ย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 
เดี๋ยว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 
ผมกางโล่ไว้อยู่ครับโล่ผมกันกระสุนได้
ไม่นอนครับ
หลบในโล่เลย เย้สุดยอดครับ ไปไปกันเถอะครับก่อนที่ผมจะตาย
เอ๋มัน เหมือนมีคนเกาหลังแล้วครับดังจึ้งจึ้งจึ้งแล้วเลือดก็ไม่ลด
ตรงนู้นนะครับ นี่จะว่าไปทำไมผมไม่เห็นเลือดคุณปื้ม
โอ้ย เอากำ
ปื้มเห็นเลือดผมปะ
เฮ้ยผมก็ไม่เห็นเลือดคุณหมีนะครับ
เออแปลกจัง
ไม่เห็นครับเมื่อก่อนมันเห็นนะรู้สึก
ใช่ใช่ใช่
เมื่อก่อนมันจะมีเลือดเพื่อนในปาร์ตี้
เฮ้ย
เฮ้ยโดด <laughs> ตกพัดลมไปแล้วครับ ผมว่าผมโหนเชือกแบบธรรมดาดีกว่า
<laughs> ก็ใช้ zipline ก็ได้นะครับหรือว่ากระโดดข้ามมาเลยก็ได้นี่เองครับคุณผู้ชม
งับ
เย่หาเร็ว
เอออะไรนะ Polymer Bundle
โอ้
ได้มีเหมือนมี item ใหม่ด้วยครับไอ้ War Sigil เนี่ยครับเหมือนเมื่อก่อนไม่มี
เอาล่ะครับ
มันคืออะไรก็ไม่รู้ อืม
ไม่รู้สินะครับ
นะครับ
ฮัลโหล
อ๋อแล้วทำไมขากลับกลับคนเดียว
อ๋อทำภารกิจซ้ำได้ด้วยเลย <laughs> มันโหลดเร็วมั้งครับ
โอ้
เอาละครับ
ผมนี่เน็ต delay มากๆเหมือนไม่ได้จ่ายค่าเน็ต
<laughs> เมื่อกี้เราเอ่อฆ่าเมอร์คิวรีของบอสเมอร์คิวรีแล้วนะครับ ก็เลยได้เปิดดาวใหม่มานะครับ เป็นดาวอังคารนั่นเอง Mars นะครับ
เป็น ดาวซินโดรมนะ
ดาวซินโดรม <laughs> เดี๋ยวนะบอสอยู่นี่
อ๋อไอ ผมว่าผมกับ บอสเอาบอสอีกแล้วเหรอ
อ๋อเปล่าครับ อีกไกลเลยครับกว่าจะเจอบอส
โอ้
Deception Alert Survival นะ ลอง Survival ก็ได้ครับ อ่ะ อ้าว ทำไมคุณปื้มหายไปไหน
Survival เออพอผมเด้งออกจากปาร์ตี้ไปเฉยเลยครับ
ชวนใหม่ชวนใหม่ นั่นสิครับกดชวนใหม่แล้ว
โอเค ผมว่าผมเด้งตั้งแต่เกมที่แล้วแล้วนะผมไม่เห็นคุณหมีอ่ะตั้งแต่เกมที่แล้วแล้ว
อ๋อ
เนี่ยขึ้น accept แล้ว
ผมเห็นคุณปื้มนะ อืม
เอาคำ สงสัยผมหลุดแบบชั่วคราว
<laughs> พี่ทำไมผมไม่ยานลำเดียว อ๋อ เจอยานคุณปื้มแล้ว ขึ้นลงเป็นโลมา
ผมมาช้าหน่อยครับ เข้าห้องน้ำอยู่ที่จะมา
อ๋อ <laughs> นะครับที่อาคาเดีย
อืม
ไม่ใช่สิ ถูกปะ อาคาเดียมั้ง อ๋อ นี่มาเจอพวกคอปัสนะครับผม
ขอปัดตัวอะไรครับใช่คุณยนต์ปะเท่าที่จำได้
ใช่ครับ เอาคุณปื้มมาโลกิมาครับ
ฮะ รู้สึกว่าเอมเบอร์ผมขี้เกียจกด
อ่า
skill มาก เอาไว้วิ่ง
<laughs>
walk หนี
โลกินะครับ ผมก็ชอบโลกินะ ตัวแรกที่ผมเล่นคือโลกิเลย
มันมันเหมือนตอนสมัยนู้นนะมันแจกตัวโลกีมาตัวเดียวแล้วผมมาเล่นอีกทีหนึ่งมันมีตัวฟรีให้สามตัว
ใช
เพื่อนได้แต่ผมไม่ได้ครับผมโคตรจะเซ็ง
่ <laughs>
ไอดีเก่าจะไม่ได้แต่ไอดีใหม่ที่สมัครใหม่จะได้
ใช่ใช่ใช่ให้เลือกได้ครับ แต่ตอนนั้นที่ผมมาคือให้เลือกได้มี เอ็กคาลิเบอร์ โลกิ แล้วก็อีกตัวหนึ่งผมจำไม่ได้อะไร โอ้ย โอ้โห มันโหดจัง ก็โลกินะครับ skill
ผมเหมือนเห็นมีคน
ครับ
ถ่ายรูปผมอยู่เลยครับเป็นกล้อง อุ้ยนี่อะไร
ทำไมคุณปื้มยืนตรงนั้นนะ เห็นคุณปื้มยืนนิ่งๆ
ผมออก ผมออกกล้องอยู่ฮะ นี่ก็ฟันจังเลยจะถ่ายรูปโอ้
โอ้ เออจะจะ เออ
ผมว่าผมยิงกล้องทิ้งดีกว่า
โดนลม ผมยิงแรงจังเลยไม่ชอบคอปัดเลยเนี่ย สู้ไม่ได้
ผมเกลียดไอ้พวกไอ้พวกเนี้ย นอกจากมีเกาะแล้วมันยังยิงแบบ
อือ
ปิ้วปิ้วปิ้ว
ใช่เกาะเยอะแล้วยิงแรงโคตรโกงเลย
ที่คุณหมีอยู่ไหนครับ
ผมมากางโล่ตรงนี้ละ
คอตโก
อือ ปื้มอยู่ไหนอะ
อยู่ตรงช่องแคบตรงเนี้ยฮะ
แค่มะละกา
ช่องลม ช่องแคบมาริกา
อือ
ช่องแคบทับทิมมาริกาอือฟัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> พอเห็นคุณปื้มละ เห็นเงาขาวๆ ก็ตัวโลกินะครับ skill แรกจะเป็นสร้างร่างปลอมนั่นเองอ่าเป็นดึงดูดศัตรูนะครับไม่ให้ศัตรูไปยิงอย่างนั้นนั่นเอง
นี่ ดึงดูดแม่ยกฮะเนี่ยแม่ยกเลยโอ้โห
ดึงดูดไม่ยกนะครับ <laughs>
บานเลย อือ
skill สองถ้าผมจำไม่ผิดนี่
ผมไม่เห็นมานาตัวเองอ่ะ
swap ป่ะครับ
วินวอลครับ
อ๋อ wind walk skill สองจะเป็น wind walk นะครับหายตัวได้นั่นเองครับ ถือว่ามีประโยชน์ skill สามจะเป็นสลับที่นะครับสลับที่กับโอ้เลือดโอ้โห
โอ้โห ผมเล่นโลกีผมใช้ skill เดียวครับใช้ wind walk อย่างเดียว
<laughs> ส่วน ulti จะเป็น skill
skill อื่น
กระจายเป็นวงๆนะครับทำให้ศัตรูที่ถือปืนทุกอันเนี่ยทุกตัวเนี่ยจะกลายเป็นถืออาวุธตีใกล้หมดเลยนะครับ
กดอาวุธฮะ
ใช่เป็นการปลดอาวุธศัตร
อันนี้มันให้เราไปูไหนครับ
อ๋อให้เราไปหาเครื่องครับ
ไปกด life support ใช่ไหมครับ
กด life support ใช่ครับ
กด
อ่ะลืมอธิบายภารกิจ Survival เลย
โอ้ยโอ้ยโดน้โดนโดนเจ็บเจ็บเจ็บ
เอ ยเดี๋ยวใจเย็นๆจะตาย
เจ็บเจ็บเจ็บ
โอ้ยอ้าหนีอ้ว
เออ
อ้ว
ไม
เป็นล่ม
เอ้าคุณหมี อย่าเพิ่งเป็นลมสิ
ปื้มผลเป็นลมอยู่ข้างล่าง
เนี่ย เนี่ยโลกิ wind walk ไปชุบแบบหน้าเนียน
<laughs> นี่นะครับคุณปื้มอยู่นี่เองเห็นอาจจะเห็นไม่ชัดแต่เนี่ยครับ wind walk อยู่
นะครับมาเป็นวิญญาณเลยครับ
กลางโล่
เพราะว่าฉันคือวิญญาณ
คือวิญญา ณ <laughs> ผมไปกด life support ก่อน
อือ ไป
ภารกิจ Survival นะครับก็คือว่า
ทำไมรู้สึกว่า
ครับ
ตานี้มันเกา เกาแรงจังเลย
แรงนะครับแรงเพราะคอปัสมันโหดอะ
โอ้ยเกาะหมด
โอ้ยโอ้โหเกาะแตกโดนอะไรเกาะแตกวะเนี่ยอ้าอะไรก็ตายสามสิบห้า
อือ
หนี
คุณหมี
หนีอย่างเดียว
หนีไป ยิงไอ้นี่ก่อน
เออเจ็บเจ็บ
มันมีตัวลิงก์ด้วยครับมี ไอ โอ
อ๋อ
ลิฟ
นั่นนะครับเห็นไกลๆคุณปื้มกำลังบู๊อยู่ตรงนู้นเรามาหลบอยู่ตรงนี้เออกลางโลกก่อน
ลิงก์ให้อยู่ วองหนีแล้วจ้าวองแล้วฟัน
จับ อะจืบ
อย่างโกง
จืบ วินวอล์กก็ตีแรงขึ้นด้วยนะครับคุณปื้ม
ครับ วองแล้วฟันนี่
โอ้ย ขอมานานหน่อย
อย่างโกง
ขอมานานหน่อยอ้วเป็นลม
ผม
โอเคครับ หลังจากนั้นคุณปื้มก็หลุดไปนะครับ <laughs> ผมก็เลยตายแล้วก็ภารกิจเลย fail นะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวพูดให้ฟังอีกครั้งนึงนะครับ ภารกิจ Survival ก็คือว่าเราจะเป็น Life Support ครับ ก็คือว่าเราไปกด hack Life Support ตัวแรกอย่างที่ผมกดนะครับ แล้วก็หลอด Life Support จะลดลงเรื่อยๆ ต้องไปคอยกดเครื่องหรือว่าเก็บไอเทม drop จากมอนนะครับ monster เพื่อจะให้อ่าเหมือนกับคล้ายๆกับเป็นเหมือนอากาศหายใจอารมณ์ประมาณนั้นเลยครับ อ่า มันก็จะลดลงไปเรื่อยๆ แล้วก็เก็บเพิ่มขึ้นมาประมาณนั้นครับ ภารกิจ Survival วันนี้ก็เท่านี้แหละครับผม คนไหนชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย